อ๋อครับผมสวัสดีครับนายเทจักรกลการเกษตร แล้ววันใหม่แล้วครับ มือใหม่พี่น้อง มาลองต่อเบิ่งแบบนี้ครับ ต่อใส่ครับทอ อ่า ทอกันพังบ่พี่น้องเขาเห็น ซุปสวมเสน่ห์เลยครับ <laughs> ลองเบิ่งครับมาที่เกินบ่ กำลังสตาร์ทเครื่องครับ แต่ว่านักเครื่องอยู่ครับรอเบิ่งครับขึ้นบ่ เครื่องหนักอยู่ น่าจะกำลังดูด หนักขึ้นเรื่อยๆอยู่ครับ มาลุ้นกันครับ ต่อใส่ครับทอกันพังเลย นี่นี่เริ่มมีน้ำออกแล้ว เฮ้ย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 ออกได้เนี่ยออกได้เนี่ย มีครับมี หนักขึ้นเรื่อยๆแล้วครับ หนักขึ้นแล้ว ทีนี้ก็มาบ้านวะ หนักแล้วหนักแล้ว หนักขึ้นแล้ว น่าจะมาแล้วครับ ลุ้นกันยาวๆครับ เจอกันยาวๆ หนักขึ้นเต็มที่แล้วครับควันตั้งละ ควันตั้งแล้ว มาแล้วมาแล้ว มาแล้วพี่น้องมาแห้งบ่ โอ้หนักเต็มที่เลยจังเนี่ย อย่าปิดตัวนี้ไว้ เดี๋ยวมอง มาอยู่ครับแต่ไม่เต็มท่อ รอไปเรื่อยๆครับเบิ่งไปเรื่อยๆ เดี๋ยวลองเร่งเครื่องครับ เร่งบ่ขึ้นครับ เท่าเดิม หรือว่าอาจจะเป็นน้ำท่อตัวนี้มันเลิกไปครับ น้ำมาตลอดอยู่แต่ว่า มาบ่เต็มท่อครับ ตัวนี้เป็นท่อหกนิ้วครับเนี่ย หกนิ้วลดลงมาสาม แล้วก็ไปออกสอง ไอ้ออกสามครับพี่น้อง ออกสาม มาไม่เต็มครับ แต่น่าจะมาตลอดอยู่ ต้องไปหาท่อตัวนี้มามาใส่คือเก่าครับ ต้องต่อท่อตัวนี้ลงไปอีก นี่ครับเมื่อวานต่อต่อซ้ำเนี่ยแล้ว น้ำมันบ่พอ มันมามันมาแห้งอยู่ครับแต่ว่ามันขาด มาแป๊บเดียวมันก็หมดไปครับ แล้วก็เริ่มใหม่ นี่นะเครื่องแห้งสงสัยมันเลิกปวดครับ แล้วก็ท่อมันใหญ่ท่อมันใหญ่แห้ง มัน ก้อนน้ำที่ขึ้นมันต้องอุ้มน้ำขึ้นมาเต็มเต็มท่อเลยเด้อ แล้วจังส่งขึ้นไปหาเครื่องจนบ่มีอากาศดูดไปครับ ท่อหกนิ้วนี่มันหนักแห้งอยู่ดอกครับมันหนักแห้ง ถ้าต้องลดลงไปสองนิ้วหรือว่าสามนิ้วครับตอนนี้ น่าจะดีอยู่ ครับหนักเครื่องแห้ง เพราะมันต้องดูดน้ำอุ่มขึ้นมาเต็มท่อหกนิ้วครับจังมันจังส่งออกมาได้ แต่ว่าน้ำน่าที่อยู่แล้วครับเนี่ยเดี๋ยวต้องดูดเบิ่งจะเข้าก่อน ให้มั่นใจก่อนครับ ว่าน้ำบ่เบิด เจาะไปเจาะไปหกนิ้วครับพี่น้องบาดาลโดย นาสิเมินอยู่ครับ นาสิเมินอยู่รักเมินอยู่เจาะไป ผมก็จำบ่ได้ บ่เมินเลยกลับที่ดอก อ่ะโอเคครับเดี๋ยวต้องไปหาท่อมาใส่ใหม่ เปลี่ยนจากหกลงมาสามครับเอาสามแล้วก็ ที่ใส่คอลดลงไปอีก สามลดสองครับเดี๋ยวเอาสามทำนี่แล้ว เดี๋ยวจะหันกับสีลดลงไปสองนิ้วต่อออกมาอีกครับ มาลดสองนิ้ว หน้าที่เบาแห้งลดกว่าเก่า หยอดท่อแล้วครับ น้ำอยู่แล้วครับเนี่ย แต่ว่าไหลซ้ำเก่าแห้งกว่าเก่าจังหน่อย ต่อท่อลงไปอีกครับ แห้งกว่าเก่าจังหน่อย แต่บ่ต่างเก่าไหลครับ ท่อสามนิ้วเดี๋ยวสิไหลอยู่ประมาณ นิ้วครึ่งครับนี่ น้ำขาดครับน้ำน้ำว่ามาบ่ทัน ก็หยุดไปครับผม พอได้งดพักครับพี่น้อง นี่ ลองมาหลายเติบแล้ว ก็โดนเติบแล้วลอง ต่อไปพุ่นก็มีครับนี่ใส่สายต่อไป รอบเดินเบาครับแต่ว่าน้ำมันบ่เปลืองพอได้หดครับ เฮ็ดนาบ่ได้พี่น้องเฮ็ดนาบ่ได้แนว ถ้าเฮ็ดนานี่ต้องซ้ำหมด เพราะว่าน้ำมันอยู่ลึก น้ำอยู่ลึกครับสรุปแล้ว สรุปแล้วคือ ใส่ต่อกับท่อกันพังได้เลยครับ ทุกบ่อครับพี่น้องบ่เกี่ยว น้ำมันอยู่ลึกขาน้ำอยู่ตื้นนี่สิไหลแห้งครับ บ่เกี่ยวกับจอนท่อต่อท่อครับ ใส่ได้ทุกท่อครับพี่น้อง สรุปแล้วใส่ได้ทุกท่อ นี่ผมย่อนท่อลงไปก็ยังไหลซ้ำเก่า บ่เกี่ยวกันครับ น้ำมันอยู่ลึกครับนี่บัดแห้งบัดค่อยครับพี่น้องเริ่มแห้งนะ น้ำมากก็แห้ง เวลาน้ำเบิดในบาดาลก็ เบาลงแต่ว่าบ่ขาด ใส่น้ำนิ้วเครื่องครับนิ้วเครื่อง ไหลเต็มเต็มท่อได้นิ้วเครื่องบ่ถึงสอง พอดีครับเฮ็ดข้าวโพดน้ำหยดแถวๆนี้พอได้อยู่ แต่บ่เปลืองน้ำไปเลย เดี๋ยวทดลองมึงพี่น้องโอเคครับเจอกันคลิปหน้าครับ ฝากกดติดตามครับสวัสดีครับผม